ก็ขอกราบสวัสดีด้วยผมบีม Nattawat ครับไม่อยู่ในเกม Bee Swarm นะครับ วันนี้มาทำอะไรนะครับวันนี้มาทำรองเท้ากัมมี่นะครับ สิ่งที่อยากได้มาเนิ่นนานนะครับ แต่ว่าตอนนี้ของทุกอย่างครบแล้วนะครับ เหลือแค่เงินขาดทั้งหมด หนึ่งร้อย billion นะ รองเท้าใช้ หนึ่งร้อย billion ผมก็เลยมาฟาร์มนะครับ โอเค เราไปดูคลิปฟาร์มกัน ฟาร์มปกติครับฟิลพิกคูณสี่นะครับเอ็กซ์แตกใช้กูใช้ออยใช้เอ็มไซใช้ Tropical Drink นะครับ ก็ฟาร์มปกตินะครับใช้เวลาทั้งหมด สามสิบ นาที นะครับ ก็ดูอย่างนี้กันยาวๆนะครับ ได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบหก billion นะตอนจบ ผมก็ฟาร์มปกตินะสีแดงเป็นสีที่ฟาร์มมือได้ไวกว่าสีน้ำเงินนะครับแต่ว่าจะ macro ไม่ค่อยดีนะครับ สีแดงยังไม่ครบอ่ะถ้าใครที่ไม่อยากดูนะครับ หรือว่ารู้สึกว่าเสียเวลาต่อชีวิตของตัวเองนะครับ ข้ามไปตอนที่ สาม นาที ยี่สิบเอ็ด วินาทีนะครับ ให้ข้ามไปแล้วก็จะ ถึงตอนที่ผมซื้อรองเท้าแล้วนะครับ ข้ามไปเลย ฟาร์มเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมซื้อรองเท้ากัมมี่ไปแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ดูคุณสมบัตินะ คุณสมบัติก็คือ คุณสมบัติคือนะครับ บวกกู ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวก ยี่สิบ pollen เปอร์เซ็นต์ นะครับ บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ honey from token นะครับ บวก สาม Bee Attack อันนี้โกงมากเลย บวก เก้า Player Move Speed บวก ยี่สิบสอง Jump Power Coconut Hash ก็คืออันเก่า ถ้ามีมะพร้าวตกใส่หัวจะวิ่งเร็วขึ้น อันต่อไปนะครับ Passive Goo Trail นี่ก็คือเวลาเดินหรือวิ่งไปนะครับ จะมีกูตามหลังนะครับ เวลาเราเหยียบ fuel เราก็จะมีกูขึ้นนะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับรองเท้านะครับ ผมจะไม่ใส่ตัวละครของผมนะครับ ผมจะพยายามให้เห็น skill ของรองเท้าให้เต็มที่นะถ้าตัวละครผมอาจจะมาบังนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ เดินไปก็จะมีกูขึ้นตามนะครับ เป็นรองเท้าที่โกงที่สุดในเกมตอนนี้นะครับ จะไม่มีใครแทนได้นะครับ โอเค ผมเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับ น่าจะมีเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเราติดตามชมได้ที่ช่องบิน Nattawat ครับไปขอตัวลาก่อนครับ บ๊ายบาย